บริเวณที่หัวหน้าศูนย์วิจัยข้าม บริเวณตรงนี้ของภูหลวงช้างจะใช้สัญจรไปมา เมื่อครบรอบหรือ เมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องเปลี่ยนที่หาอาหารเขาจะข้ามมาฝั่งตรงนี้ เราได้พูดคุยกันจากการสันนิษฐาน ในวันที่ช้างผ่าน จากบริเวณนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีน้ำหลากหรือมีฝนตกแรง ช้างเล็กซึ่งไม่มีประสบการณ์อาจจะเป็นช้างที่ ซุกซนอาจจะเดินออกหน้าแม่ของเขา เขาอาจจะพลัดตกลงไปช้างตัวใหญ่ก็ ช้างพ่อแม่ก็คงจะเข้าไปช่วยแล้วก็เลยพลัดตกลงไปด้วยกัน บริเวณตรงนี้ท่านจะเห็นนะครับว่า ก้อนหินค่อนข้างจะ ใหญ่โต ในช่วงหน้าน้ำไม่ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนั้นบริเวณตรงนี้ไม่สามารถที่จะข้ามได้ และที่สำคัญที่สุดบริเวณตรงนี้ จะเป็นแม่น้ำที่ถูกบังคับด้วยโขดหินทั้งสองด้าน แล้ว ก่อนที่จะลงหน้าผา น้ำก็จะวกวน แล้วจะไปปะทะหน้าผาที่ยื่นออก จากบริเวณ น้ำตกตาดหลุ ทำให้น้ำพลิกตัวหรือม้วนตัวเป็นเกลียว จึงทำให้น้ำเกิดความรุนแรง ไม่ว่าสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่แม้แต่คน ถ้าพลัด ตกลงไปบริเวณปากเหวของน้ำตกตาดหลุ ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่จะ มีชีวิตรอดได้ ก็เนื่องจากด้านล่างเป็นโขดหินขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าไม่ใช่หน้าน้ำ โขดหินก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นจังหวะที่น้ำตก ทิ้งตัวลงไป นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สัตว์ที่ผ่านบริเวณนี้ เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก